เรามาดูนะคะลายมือนี้กัน นะคะหลายท่านเลยนะคะ คงจะคิดว่าเส้นใจตกล่องหมายถึงการเก็บเงินไม่อยู่ ไม่จริงค่ะ นะคะมาดูลายมือนี้เลยค่ะเส้นใจตกล่องที่ใครบอกเก็บเงินไม่อยู่ เอ่อดิฉันบอกได้เลยว่าคนนี้เก็บเงินอยู่ นะคะแล้วก็เป็นคนรู้จักใช้เงินด้วย เราดูจากตรงไหน นะคะ เส้นใจตกล่องนะคะเส้นใจตกล่องไม่ได้เกี่ยวเลย นะคะ คนนี้เป็นคนเห็นไหมฮะ ละเอียดมากนะคะแต่นี่กล้องมันขยายเยอะ คนนี้เป็นคนที่ล่องผิวหนังละเอียด ในเมื่อล่องผิวหนังละเอียดก็หมายถึงว่าเป็นคนที่รู้จักการจับจ่ายใช้สอย นะคะดูเส้นสิละเอียดยิบเลย คนนี้เป็นคนที่จู้จี้ด้วยสินะคะเป็นคนที่จู้จี้ด้วยทำงานหลายอย่างมากมายเลยนะคะทำงานหลายอย่างมากมายเลยแต่ใช้สมองในการบริหาร นะคะทำงานหลายอย่างมากมายเลยแล้วก็ไม่มีเส้นตัดเลยมันเป็นตัว วี ทั้งนั้น นะคะแล้วก็เป็นคนมั่นใจตัวเองสูงนะคะแล้วก็เป็นคนจอมวางแผนเห็นไหมฮะเส้นวาสนาก็มาจากเนินจันทร์หมายถึงลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจ เนี่ยนะคะฉะนั้นเส้นใจตกล่องเราก่อนอื่นเราจะไปว่าเขาใช้เงินเปลืองเราอย่าไปคิดตรงนั้นเลยดิฉันจะปัจจุบันนี้จะใช้ว่าคนที่ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่จะต้องดูที่ล่องผิวหนังหยาบ นะแต่คนนี้ล่องผิวหนังละเอียดและเส้นยิบยิบเป็นคนจู้จี้ นะฮะคนนี้เป็นคนเก็บเงินเก่ง นะฮะรู้จักใช้เงินด้วยเอามาดูมือซ้าย เห็นไหมฮะ มือซ้ายเห็นไหมฮะ มือนี้เป็นคนที่ ถ้าเขาจะให้เขามีน้ำใจที่จะให้รู้จักการให้พอสมควรทีเดียวนะคะไม่ใช่ว่าให้ใครง่ายๆตัวล่องผิวหนังเป็นตัวกำหนดค่ะ และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงและเป็นคนทิฐิสูงด้วย นะคะเส้นสมองกับเส้นชีวิตห่างออกจากกันทั้งสองมือเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงและก็เส้นสมองตกเนินจันทร์แต่ไม่ได้เข้าเนปจูนนะเป็นคนที่ นะคะ วางแผนเป็นการวางแผนการใช้จ่ายเป็นคนรู้จักการใช้จ่ายมันผิดออกไปเลยเห็นไหมฮะ นี่ใช่ไหมฮะฉะนั้นร่องผิวหนังเป็นตัวกำหนดค่ะ ฉะนั้นทุกช่วงของจังหวะชีวิตในระบบเมตริกจะจับออกมาได้และบอกเป็นระยะเวลากี่ปีกี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ นะคะ นี่คือลายมือในระบบเมตริกค่ะ